ถ้าเธอเลือกสิ่งเก่า ก็เท่ากับเลือกทุกข์ แต่หากเลือกสิ่งใหม่ ก็เท่ากับเลือกปิติ จงใช้ความข้อนี้เป็นกุญแจ จงเลือกสิ่งใหม่เสมอ เลือกสิ่งไม่รู้ เลือกพยันตราย เลือกความไม่มั่นคง เพราะจากการเสี่ยงภัยเหล่านี้นี่เอง ที่เรา จะเติบโตขึ้น และการเติบโต คือปิติสุข วุฒิภาวะ คือปิติสุข อย่าได้ยึดอยู่กับสิ่งเก่า อะไรก็ตาม ที่เป็นสิ่งเก่า จงสลัดทิ้งไป เมื่อใดก็ตาม ที่มันเก่าคร่ำครึ ก็จงสละมันไป จงยุติ โดยไม่ต้องเหลียวกลับมา มันไม่มีค่าพอให้อาลัย เราไม่อาจหวนกลับมา เราจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้า รุดหน้าไปไม่หยุดยั้ง เพื่อเผชิญภัย มันเป็นเหมือนกับการไต่เขา ซึ่งไม่เคยมีผู้ใดไปถึงยอดมาก่อน มันเปี่ยมอันตรายยิ่ง เธอต้องค้นหาทาง เพื่อที่จะขึ้นไปให้ถึงยอด และแน่นอน มันเต็มไปด้วยพยันตราย แต่พยันตรายเหล่านั้น ล้วนงดงาม เพราะมัน จะช่วยให้เรา มีสติตื่นตัว และตระหนักรู้ ภยันตรายและความเสี่ยงความไม่มั่นคง ย่อมทำให้เธอตระหนักรู้ และการตระหนักรู้นี้ ย่อมทรงคุณค่าใหญ่หลวง เพราะจากการตระหนักรู้นี้เอง ที่ทุกสิ่ง จะก่อกำเนิดขึ้น ความรัก ความเบิกบาน เทพภาวะ สัจจะ และวิมุตติ